สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE นะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับเครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่ของ Xiaomi ครับ นั่นก็คือ Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับเขามาพร้อมกับฟีเจอร์นะครับ ที่ทำออกมาใหม่นะครับ ให้ทันสมัยกว่าเดิมนะครับ สามารถสร้างอากาศบริสุทธิ์ได้ที่ 360 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือเหมาะกับห้องที่มีขนาดห้องเนี่ย ประมาณ 43 ตารางเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างห้องผมเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 30 ตารางเมตรก็เหลือเฟือเลยนะครับ แล้วก็มีไส้กรองอากาศนะครับ ที่เป็นไส้กรองตัวใหม่นะครับ มีเฮป้านะครับ มีถ่านกัมมันในการกำจัดกลิ่นด้วย และสามารถควบคุมด้วยแอป Mi Home เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยครับเขายังสามารถที่จะใช้กับห้องนะครับที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ละอองเกสรควันบุหรี่กลิ่น แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 นะครับ เพราะว่าเขากรองอนุภาคขนาดเล็กได้ถึง 0.3 ไมครอนนั่นเองครับ แล้วก็ฟิลเตอร์นะครับที่มาเนี่ยเขาก็มาแบบ 3 ชั้นเลยนะครับ กรองแบบดีกว่าเดิม และหน้าจอเนี่ยครับเขาก็บอกหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ปริมาณฝุ่นนะครับ แล้วก็อากาศนะครับกี่องศาเซลเซียส แล้วก็ความชื้นสัมผัสนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าฝุ่นเยอะนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีแดง เดี๋ยวเราข้ามการแกะกล่องไปเลยนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยใหญ่มากครับผม อย่างที่เห็นนะครับ ตัวเครื่องเขาก็ใหญ่ประมาณหนึ่งเลย ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่อง Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ตัวหม้อแปลงนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับที่ให้มาเป็นภาษาไทยนะครับผม ภาษาไทยหมดเลยนะครับ สามารถอ่านทำตามได้ง่ายนะครับผมสำหรับตัวเครื่อง Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite ตัวนี้นะครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเนี่ยแตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือ มีความเหลี่ยมมากขึ้นนะครับ ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้ตัวโค้งตัวนี้เขาจะมนมากนะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีความเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดูจากทรงนะครับ มีความสูงเนี่ย มากขึ้นกว่าเดิมอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็คือดู smart มากขึ้น ดูแบบเนี่ยครับ ด้านบนก็ตะแกรงก็ดูกว้างมากขึ้นนะครับ ปุ่มก็มีให้เลือก 2 ปุ่มนะครับ ด้านบน แล้วก็หน้าจอแสดงผล และสามารถดูดอากาศนะครับ จากรอบทิศทางนะครับ 360 องศารอบตัวเครื่องได้เลย นอกจากจะข้ามขั้นตอนการแกะกล่องไปแล้วนะครับ เราก็ข้ามขั้นตอนการเสียบปลั๊กไปด้วยครับ เพราะว่าแค่เสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ แล้วก็กดตัว power ตรงนี้เนี่ยครับ เขาก็จะเปิดขึ้นมา สามารถใช้งานโดยไม่ต้องใช้รีโมทหรือใช้แอปอะไรเลยก็ได้นะครับ แค่เปิดขึ้นมา อันนี้คือเปิดกับปิดนะครับ ส่วนโหมดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด ผมไล่ให้เลยแล้วกัน ก็จะมีโหมดตั้งแต่โหมด auto นะครับ auto นี่ก็จะปรับอัตโนมัตินะครับตามฝุ่นนะครับผม แล้วก็ โหมดเงียบนะครับโหมดกลางคืนนะครับผมก็จะเป็นรูปพระจันทร์นะครับ แล้วก็จะเป็นโหมดแรงนะครับโหมดอันนี้ ก็จะเร่งการทำงานนะครับถึงขั้นสูงสุด เสียงก็จะดังขึ้นมาประมาณนี้ครับ ก็จะเร่งการทำความสะอาดอากาศในห้องนะครับให้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในกรณีที่ฝุ่นเยอะนะครับแล้วเราไม่ได้เปิดออโต้หรือว่าเราแบบต้องการกำจัดกลิ่นต้องการกำจัดควันบุหรี่นะขณะนั้นแบบเร็วๆเนี่ยก็ไปที่โหมดหัวใจครับ แต่ถ้าง่ายๆก็เปิดไว้ออโต้ก็ได้ครับเปิดทิ้งไว้ ส่วนหน้าจอเนี่ยครับบางคนคิดว่ากลางคืนเนี่ยอาจจะมีแสงแยงตานะครับด้านหลังนะครับเขาก็จะมีตัวสวิตช์นะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นหน้าจอที่จะหรี่ลงนะครับจนถึงปิด3ระดับ สว่างสุดนะครับ สว่างลงมาแล้วก็ปิดนะครับผมประมาณนี้ ลองมาดูรอบๆเครื่องดีกว่าครับรอบๆเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวสวิตช์นะครับสำหรับเปลี่ยนไส้กรองนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่2ด้านซ้ายกับขวานะครับส่วนด้านหลังนะครับนอกจากปุ่มปรับแสงไฟนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุงนะครับตรงนี้เขาก็จะปิดไว้นะครับทำให้เปิดยากนิดนึงนะครับผมและนี้ก็จะเป็นตัว ต่อกับหม้อแปลงนะครับสายไฟธรรมดา การเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี่ยครับปกติถ้าเป็น Xiaomi Air Purifier รุ่นอื่นนะครับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเปิดด้านหลังใช่ไหมครับมีตัวคลิปนะครับที่กดแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ดึงฟิลเตอร์ออกมาครับแต่รุ่น 4 เนี่ยครับ4 Lite เนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนฟิลเตอร์ออกไปนะครับทำให้ง่ายกว่าเดิม ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ถอดตัวปลั๊กไฟออกนะครับเสร็จแล้วนะครับด้านข้างนะครับเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้ครับสองข้างนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับทั้งคู่นะครับซ้ายและขวา แล้วก็ยกออกได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะเจอกับตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์อันใหม่ ที่มีไส้กรอง3ชั้นนะครับใต้นี้ก็ยังคงมีตัวเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์ที่ตรวจการใช้งานนะครับผมแล้วถ้าเป็นของแท้เนี่ยก็จะใช้งานด้วยกันได้ครับ การเปลี่ยนเนี่ยไม่ยากนะครับเพราะข้างในเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะครับเราอาจจะเอาไปทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่นนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดสมมุติใช้งานมานานแต่ว่าไส้กรองเนี่ยเขารับประกันว่าสามารถใช้งานได้ 6-12 เดือนเลยนะครับก็ถือว่านานอยู่ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็เอาไส้กรองอันใหม่นะครับ มาใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็ครอบตัว หัวเข้าไปนะครับด้านบน เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เสียบ ปลั๊กด้านหลัง พอเสียบเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็กดสวิตช์เปิด ใช้งานได้แล้ว สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปนะครับ แอปที่ชื่อว่า Xiaomi Home นะครับ หรือ Mi Home นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีแอปนะครับ เราก็จะเปิดไปในคู่มือนะครับ ก็จะมีหน้าหนึ่งที่มี QR code นะครับ สำหรับสแกนนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะใช้สแกน Xiaomi Home App นะครับ หรือ Mi Home นะครับ ที่จะใช้งานได้ พอเราเปิดแอป Mi Home เนี่ยครับขึ้นมานะครับ ถ้ามันมีอุปกรณ์อื่นที่เชื่อมต่ออยู่แล้วเนี่ยก็จะแสดงผลออกมานะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ จะไม่มีอุปกรณ์ต่างๆขึ้น ให้เรากดเพิ่มอุปกรณ์ไปเลยครับ ด้านบนนะครับ กดบวกเพิ่มอุปกรณ์ ถ้าเราเปิดเครื่องเนี่ยครับมีสัญญาณ Wi-Fi กระพริบแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเครื่องเนี่ยพร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับ ก็จะขึ้นในนี้เลยนะครับ แต่บางคนนะครับอาจจะเป็นเครื่องที่ผ่านการลองที่ร้านมาก่อน หรือว่าอาจจะไปลองที่อื่นมาก่อน แล้วต้องการเปลี่ยนที่ อย่างเช่นย้ายบ้านนะครับ เอาไปไว้อีกบ้านหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ 7 วินาทีเพื่อรีเซ็ต Wi-Fi ครับ ก็จะมีเสียงนะครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ เรียบร้อยครับ เขาก็จะรีเซ็ต Wi-Fi ให้เป็นสัญญาณ Wi-Fi กระพริบแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มอุปกรณ์ลงไปนะครับเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกเครื่องฟอกอากาศนะครับ โดยเจ้าเครื่อง Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite ตัวนี้นะครับ เขาจะเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 2.4G เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราเป็น Wi-Fi แบบ 2.4/5G นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลย เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ตั้งชื่อก็อาจจะใช้ชื่อเดิมเขาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการแชร์ให้คนในบ้านนะครับ เราก็กดแชร์ให้กับ มี ID อื่นได้ เสร็จแล้วเราก็ต้องกด agree นะครับ ยอมรับเรื่องของการใช้งานนโยบายความเป็นส่วนตัวไป เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะ มีเรื่องของฝุ่นนะครับ เรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องของความชื้นนะครับ เท่ากับที่แสดงบนหน้าจอ เราสามารถมอนิเตอร์ตรงนี้เนี่ยจากที่ไหนก็ได้บนโลกที่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ นอกจากการดูค่าต่างๆที่อยู่บนหน้าจอแล้วเนี่ยครับ ตัวแอป Mi Home เนี่ยเรายังสามารถใช้เปิดปิดเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับ หรือจะเลือกโหมดต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เลือกปุ๊บเปลี่ยนทันทีเลย นะครับ ต่อเนื่องมากๆนะครับ ในแอปก็จะแสดงค่าได้ดีกว่านะครับ เช่น แสดงค่าจำนวนวันที่เหลือในการใช้งานนะครับเขาบอกว่าวันที่เหลือใช้งานเนี่ยประมาณ 145 วันครับ แล้วก็กำหนดเปิดปิดเครื่องล่วงหน้าได้นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่า เราต้องการกลับมาที่ห้องแล้วก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์เลย แล้วก็อาจจะ ตั้งว่าเนี่ยเปิดเครื่องตอนประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะปิดเครื่องตอนสัก7 โมงเช้าออกไปบ้านก็ปิดเครื่องเลยนะครับ ความสว่างหน้าจอนะครับ เราจะตั้งเองนะครับ หรือว่ากดข้างหลังก็ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการกดตรงนี้ครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆ กดปุ่มที่หลังเครื่องเลย เสียงการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันรบกวนการนอนเกินไป เราก็ปิดตรงนี้ครับ ก็ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรก็ตามนะครับ ก็จะไม่มีเสียงดังขึ้นมา แล้วก็มีระบบป้องกันเด็กด้วยนะครับ ป้องกันเด็กที่จะมากดปุ่มต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนดในแอปได้เลยนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย เขาก็จะป้องกันเด็กกดนะครับ ก็จะไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอผมกดปุ่มเนี่ย ก็จะ ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ป้องกันเด็กกดได้นะครับผมประมาณนี้ ส่วนฉากอัจฉริยะนะครับ อันนี้เนี่ยเขาแปลมาจากภาษาอังกฤษครับ เป็น scenario นะครับ ก็คือเช่นสมมุติว่าเรากำหนดเงื่อนไข เช่นว่าถ้าหากอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะให้เครื่องนี้ทำงาน เช่น ถ้าเรามีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ เตือนว่า อากาศเนี่ยไม่บริสุทธิ์นะครับ ให้เครื่องนี้ทำงาน หรือว่าถ้าเราเดินผ่านเซ็นเซอร์ประตูเข้าห้องปุ๊บ ให้เครื่องนี้ทำงาน เราสามารถกำหนดตรงฉากอัจฉริยะ หรือว่าโหมด scenario ตัวนี้ได้ครับ ส่วนค่าที่เหลือเนี่ยครับ นอกจากการแชร์อุปกรณ์ให้คนที่บ้านนะครับ การเปลี่ยนชื่อเครื่องเนี่ย เราสามารถเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น 3 จุดตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับเมนูตรงนี้ครับ จะมีการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนห้องที่ใช้ในการติดตั้งได้ แล้วก็แชร์อุปกรณ์ให้คนในบ้านได้ครับ ตั้งระบบอัตโนมัติต่างๆได้ อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ได้นะครับ ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แล้วก็มีโหมด Help นะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติม หรือจะลบอุปกรณ์ตัวนี้ออกนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ ย้ายบ้านนะครับ หรือว่าส่งต่อให้คนอื่นใช้งานต่อก็ลบอุปกรณ์นี้ทิ้งไปได้นะครับ ถ้าพูดถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เนี่ยสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยครับ ด้วยการ กดเข้าไปนะครับที่ตัวเครื่องฟอกอากาศอันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดตเนี่ยเขาก็จะขึ้นเตือนขึ้นมานะครับว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่มาให้อัปเดตด้วย แต่ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้เราไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ 3 จุด และตรงนี้ครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์จะมีให้กดเข้าไปครับ ก็จะบอกว่าเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยคือเวอร์ชันนี้นะครับ ใหม่กว่าอยู่นิดหน่อย ให้เรากดอัปเกรดเลยไหมก็ผมกดอัปเกรดไปเลยแล้วกันนะครับ เขาก็จะปิดเครื่องแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปครับ เรียบร้อยครับไม่นานมากนะครับก็ จะติดตั้งลงไปที่ตัวเครื่องฟอกอากาศ อัปเดตเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับเป็นรุ่นล่าสุด ถ้าพูดถึงการติดตั้งเนี่ยครับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เนี่ยอาจจะ มีขนาดที่เรียกว่า ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถ้าถามว่ากินที่ไหมนะครับก็กินที่นะครับการที่จะเอาไว้บนโต๊ะเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเราอาจจะเอาไว้ที่ส่วนอื่นนะครับในห้องนะครับแต่ผมแนะนำว่าเป็นจุดที่เรียกว่ามีอากาศเนี่ยเข้าได้นะครับมีอากาศเข้าทิศทางได้มากที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คงไว้กลางห้องนะครับ4ทิศทางเข้าได้หมดเลยถ้าห้องรับแขกเนี่ยก็สบายนะครับแต่ถ้าเป็นห้องนอนแน่นอนว่าไว้กลางห้องเนี่ยอาจจะเกะกะนะครับผมหรืออาจจะเดินเตะสะดุดหกล้มถ้าใครมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยก็จะชนกับเครื่องได้นะครับอย่างกรณีของผมเองเนี่ยครับ ก็คิดว่าตั้งไว้ข้างโต๊ะทำงานก็ได้ครับเพราะว่าตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกะกะนะครับการทำงานเท่าไหร่ก็ยังคงแบบดันเก้าอี้เข้าไปก็ทำงานได้สบายๆครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอากาศสะอาดเนี่ยก็จะออกมาพอดีทำให้เราได้รับอากาศที่สะอาดในกรณีที่ ฝุ่นเนี่ยมีเยอะๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เขาต้องรีบทำความสะอาดอากาศบริสุทธิ์ออกมาเร็วๆเนี่ยเราก็จะได้รับอากาศจากตรงต้นทางเลยทีเดียวนะครับนอกจากการเชื่อมต่อผ่านแอปMi Home ตัวนี้แล้วเนี่ยครับเราสามารถเชื่อมต่อกับตัว Google Home ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้แอป Google Home เป็นประจำหรือสั่งงานผ่านเสียงนะครับวิธีการนะครับก็คือไปที่ Google Home นะครับหรืออาจจะสั่งงานผ่านตรงนี้ก็ได้ครับ Open Google Home
Opening. Home.
ก็จะเปิดแอป Google Home ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับถ้าเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับให้ไปที่การตั้งค่าครับ เสร็จแล้วไปที่อุปกรณ์ที่ใช้กับ Google ได้ครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีแอปที่เราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะกดเข้าไปที่แอป Mi Home นะครับเพื่อดึงอุปกรณ์ทั้งหมดมา Reconnect Account ครับ ดำเนินการต่อเรียบร้อยครับเขาก็จะดึงอุปกรณ์กลับเข้ามาทั้งหมดนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเครื่องเขาเปิดอยู่ใช่ไหมครับผมจะกดปิดนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับสั่งผ่าน Google Home กดเปิด เปิดได้เหมือนกันนะครับหรือกดค้างครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดนะครับแต่ว่าใน Google Home เนี่ยจะมีแค่เปิดกับปิดนะครับจะไม่เหมือนกับแอป Mi Home ที่ทำงานได้มากกว่านะครับที่จะมีฟีเจอร์เยอะแยะเลยก็คิดว่าน่าจะเห็นภาพของการใช้งานเจ้า Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite ตัวนี้นะครับเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะที่ มีในปี 2022 นี้นะครับ ควบคุมผ่านแอปได้หน้าตาทันสมัยนะครับ มีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้น รับอากาศ ไปทำความสะอาดได้ทั้ง 4 ด้านนะครับ แล้วก็มีตะแกรงด้านบนนะครับ ที่ดูทันสมัยนะครับผม ควบคุมผ่านแอปได้ทั้งตัว Mi Home นะครับ ทั้งตัว Google Home ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ถ้าหากใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบให้ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย